สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับเมื่อนี้ก็มาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็พี่ออกกะมาพอดีพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเสาร์วันพุธครับ มาหาแนวอยากให้กินพี่น้อง หิวข้าวพอดีครับ ก็เลยจะมาแวะ ตลาด มายพรเฮาคือเก่าครับ ตลาดเดิมครับ ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้หยังกินมื้อนี้ครับ คนก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องมื้อ ปกติก็สิหลายอยู่เพิ่น พากันกลับเบิดแล้วครับ โอ้ พุ่มพวงก็อาญะครับพี่น้องอาญะเด้อพุ่มพวงโอ้เต็มเลย ผลไม้ก็มีครับร้านนี้ อันนี้จะเป็นของ ครับ ของหวานบ่ ผลไม้ ครับ นี่ของหวานเอ้า อันนี้แซ่บอยู่พี่น้องมื้อนี้ซื้อไปกินอยู่แล้วแซ่บอยู่ครับของของแม่เพิ่น ครับ ข้าวเหนียวสังขยาสิบบาทถูกๆครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ส่วนฝั่งนี้จะมีผักก็มีครับ มะเขือ มะขามป้อมก็มีพี่น้อง โอ้ บ่แพงครับสิบบาทของกุ้ยกล้วยครับกล้วยก็มีครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนผักเด้อ มาเลือกซื้อเลือกหากันเลยครับ พืชพันธุ์ทางเกษตร ปลาแดกก็มีปลาจ่อมก็มี หลากหลายรูปแบบ เออ โอ้ ผลิตภัณฑ์ทางการบินก็มีครับไก่ นี่ครับ อาหารถุงก็มีครับ แกะถุงกินเลยครับเมื่อบ่ยากครับเลยมักบ่ยาก สีสันสดใสน่ากินมากครับแม่ค้าเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
มีกะเพราไก่มีคั่วกลิ้งมีไก่ใต้น้ำ
<laughs> โอ้ ครับโอ้ พี่ตัวนี้แซ่บๆพี่น้องผู้ใดผ่านมาทางเอ่อหมายพรเฮาไว้ได้ครับ บ่ต้องบ่ต้องแกะให้ยากเพิ่นใส่ถุงให้เรียบร้อยครับเมื่อก็ ถอดถุงเทใส่จานกินเลยครับ <laughs> เออ ฝั่งนี้ก็มีครับต้ม พวกต้มพวกน้ำสด มาเลือกได้ครับ แม่เพิ่นถ่าอยู่ครับนี่ครับเพิ่นว่า มาเหมาให้แหน่มามาเหมาให้แหน่ <laughs> ครับย่างรออ่า ย่างรอจักหน่อย นี่ครับ ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของพี่น้องชาวโรงงานเฮาแถว แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ครับ อื ม โอ้ มีบัก พร้อมครับพร้อมกินเลยครับ <laughs> ใส่พร้อมเลย ป่นปลาทู นี่ก็จะเป็นแซนด์วิชครับ อาหารง่ายๆ บ่ยากครับขนมก็มี เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปน้องย่างต่ออีกสักคราวหนึ่ง โอ้สีสันสดใสน่ากินมาก <laughs> มาเด้อครับเด้อเพิ่นถ่ายอยู่นี่ครับ ตลาดมายังพร อืม โอ้ อันนี้ก็จะเป็น กาแฟโบราณครับพี่น้องครับ กาแฟโบราณก็มีให้เลือกครับ ปิ้งย่างก็มี ตำบักถั่วก็มีพี่น้อง อืม หมกไข่ปลาหมกปลาดุก โอ้
ปลานิ่ม
ปลานิลก็มีเด้อครับเด้อ แนวหมก เลือกได้ครับร้านนี้มีแต่หมกครับ <laughs> นี่ครับแม่เพิ่นว่าถ่าอยู่ครับมาเหมาให้แน่เนาะแม่เนาะ
เอาให้แน่
เออแม่น
จ้ะ มีหอนหมกไก่ใส่ปีด้วยนะ
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมครับ นี่แม่ค้าผู้งามเพิ่นนั่งถ่าอยู่ครับนี่อุ้ย
จ้า
<laughs> อืมนี่ที่เด็ดเดี๋ยวสิมาซื้ออยู่ย่างสักคราวก่อนมีแซ่บ โอ้ นี่ก็ย่างกันครับปีกปิ้งย่างๆครับ
ไหนคะ มีของมีอย่างค่ะ
ครับครับ เออ
เอาแบบไหนคะ
เดี๋ยวเดินสักรอบครับ เดี๋ยว ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน <laughs> ครับโอ้อันนี้ขนม ของหวาน นี่มีครับปิ้งปลาปิ้งปลาดุกปิ้งปลานิ่นครับ ปลาหมอปลานิ่น อันนี้มกยังพี่มกหน่อไม้บ่ครับโอ้มกหน่อ
ปลาเข็งปลาเข็ง ครับมีหมกหน่อไม้
มก
มีหมกปลาดุกอย่างเดียว
มกปลาดุก โอ้ ครับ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 เดี๋ยวย่างสลับก่อน
ได้ครับ
ครับ
ชมวิวไปก่อน
ครับชมวิวไปก่อน
ครับ
ครับนี่ครับวิถีชีวิตพี่น้องชาวโรงงานเนาะครับ กินได้ง่ายครับอาหารถุงเพิ่นใส่เรียบร้อยแล้วเมื่อก็แกะถุงใส่ถ้วยใส่จานเลยครับ บ่ยาก นี่ครับ แถวเรียงหน้ากระดานด้วยครับ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ อืม ตำบักหุ่งตำบักถั่ว พร้อมแล้วครับใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพร้อมกินแล้วพร้อมทานแล้วพร้อมแกะแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้ข้าวเหลือเกินครับข้าวโพดโอ้ ฝักละสิบห้าบาท มีแบบแกะ แกะเม็ดให้พร้อมก็มีเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบบาทครับถูกๆ อืมโซนนี้ก็สิเป็นอั่นผลไม้ครับ เลือกซื้อเลือกหาก็ได้ครับ ครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ยๆๆๆๆๆๆ ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น <laughs> เออ ครับ โอ้ ครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับช่องบักหล่าลูกกก ก็อย่าลืมครับฝากเพจนำด้วยครับเพจช่องบักหล่าลูกกกคือกันชื่อเดียวกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำๆรวยๆ ให้ได้เงินทองไหลมาเทมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ